เปิดคำทำนาย ลักษณะนิสัยทั่วไปของแต่ละวันเกิด และก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ เปิดคำทำนาย ลักษณะนิสัยของแต่ละวันเกิด ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น ต้องขอกล่าวไว้ก่อนว่า สิ่งที่ผมได้นำมาเสนอต่อไปนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และหากมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีความคิดต่างอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปวีดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนลักษณะนิสัยของแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ พยากรณ์ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดวันที่1คนวันที่1นั้นเป็นคนมุทะลุ กล้าได้กล้าเสีย มีความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เป็นคนชอบอิสระ มีจิตใจเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว ทำทุกอย่างตามอำเภอใจ เรียกได้ว่าตามใจตัวเองมากกว่า จนใครๆอาจมองว่าเป็นคนดื้อ ไม่ฟังใคร เป็นคนทุ่มเท การที่ทำอะไรจริงจัง คือลักษณะนิสัยโดยรวมของคนที่เกิดวันที่1และด้วยความที่เป็นคนตรงไปตรงมา เลยทำให้คนหลายๆคนไม่ค่อยพอใจ และรับกับนิสัยแบบนี้ไม่ค่อยได้ นี่คือข้อเสียที่ต้องแก้ไข แต่เมื่อเวลาผ่านไป อายุมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้น ความสุขุมรอบคอบจะเข้ามาแทนที่ จะประสบความสำเร็จ แต่ต้องเตือนไว้เลยนะครับว่า คนที่เกิดวันที่1นี้ทำอะไรมักมีคู่แข่ง มีดวงชะตาในเรื่องของการแข่งขันที่สูงมาก ยิ่งถ้าทำงานองค์กรใหญ่ๆ ยิ่งต้องระวังทั้งการเลื่อนตำแหน่งและเรื่องคดีความ ส่วนอาชีพที่เหมาะกับคนวันที่1ส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจ ครูอาจารย์ หรือทำงานข้าราชการ นักการเมืองก็จะมีชื่อเสียงได้ไม่ยาก และในส่วนของสุขภาพ คนวันที่1สุขภาพแข็งแรงดี จนถึงเมื่อบั้นปลาย อาจมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับสายตา ส่วนเรื่องของฟันก็เป็นไปตามอายุนั่นแหละครับ ในเรื่องของความรัก คนวันที่1เป็นความรักแบบมั่นคง ต้องการทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว สำหรับเคล็ดลับ คนที่จะเอาชนะใจคนวันที่1ได้ ต้องมีนิสัยเหมือนกัน ชอบความเป็นที่1มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ถ้าเป็นเช่นนี้ รับรองได้เลยว่าเสร็จทุกราย ก่อนจะจากกันไปนั้น ต้องขอกล่าวอีกครั้งนะครับว่า สิ่งที่ผมได้นำมาเสนอนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วถ้าหากคุณผู้ชมท่านใด รับฟังและคิดว่าดี มีประโยชน์ ก็ขอให้คุณผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเพื่อนหรือคนรู้จักที่เกิดวันเดียวกันกับท่าน จะได้มารับชมไปด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ พบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต ทั้งเงินทอง โชคลาภ ขอให้รวยทรัพย์ รวยโชค มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สมบัติมากมาย ภายในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ